ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะดิฟหยิบลิปสติกมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ เขาชื่อว่า USTAR Beauty Nista Matte Fabulous Lip Palette นั่นเองค่ะ ซึ่ง palette นี้เขามีด้วยกัน 6 เฉดสีนะทุกคนเขาจะขึ้นเฉดสีข้างๆไว้ให้ประมาณนี้นะคะ ทั้ง 6 เฉดสีนะ ซึ่งเขาบอกว่ารวมไว้ในตลับเดียวนะคะ เป็น Mix and Match สีบนเรียวปากเปลี่ยนได้หลากหลายลุคหลายสไตล์พกพาไปเติมได้ทุกที่แล้วก็พกพาสะดวกนั่นเองค่ะ ยังไงเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดต่างๆแล้วก็ลองสีไปพร้อมๆกันนะคะ จะได้เห็นว่าสีของเขาจะน่ารักขนาดไหนนะ ตัวนี้เป็น USTAR X กับ Disney นะคะทุกคน ซึ่งคอลเลกชันไอ USTAR X กับ Disney ดิบคิดว่าดิบน่าจะหยิบรีวิวไปประมาณหนึ่งแล้วแหละ มีลิปเดี่ยวๆตัวเดียวด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นคอลเลกชันที่เป็น Disney X กับ USTAR แต่ว่าเป็น Frozen นะคะ เป็นเอลซ่าเนาะไม่ได้เป็นตัวมินนี่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็ไปย้อนดูกันได้เลยนะคะ เพราะว่าหลายๆตัวหลายๆผลิตภัณฑ์จาก USTAR ค่อนข้างน่าสนใจเลยค่ะ แกะออกมานะคะจะเป็นแพ็กเกจน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ปริมาณสุทธิอยู่ที่6คูณ 0.8 กรัมนะคะ หรือว่า 6 ช่องนะคะ แต่ละขนาดอยู่ที่ 0.8 กรัมนั่นเองค่ะ ด้านหลังจะมีรายละเอียดชื่อรุ่นบอกนะคะ ไว้เลยว่าเป็นรุ่นอะไรยังไงเนาะเปิดขึ้นมานะคะจะเจอกับแปรงนะคะ แปรงเขามีซิลิโคนครอบไว้ให้ด้วยนะทุกคนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ที่เขาแบบทำซิลิโคนครอบตัวแปรงไว้ให้แบบเนี้ยเป็นซิลิโคนค่อนข้างแข็งหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นแปรงไว้ทานะทุกคนอันนี้ดีอ่ะอันนี้เก๋อันนี้ดีอันนี้ชอบ เปิดมาก็คือประทับเลยนี่นะคะ ตัวสีด้านในของเขาทั้ง 6 เฉดสีจะมีสีที่ช่องใหญ่ที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งสีดูน่าสนใจและน่าใช้มาก เดี๋ยวดิบขอตัวไปสวอชลงบนมือให้ได้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกสีที่จะทาให้ได้ดูกันนะคะ สวอชสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนจะได้ตามนี้เลยนะคะเหมือนกับทางนิดนึง จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือโทนสีจะตามนี้เลยนะคะ ซึ่งสีบนสุดตรงเนี้ยจะเป็นสีแดงนะทุกคนที่แบบออกแดงเลือดนกเลย แล้วก็เป็นน้ำตาลออกส้มๆน้ำตาลอิฐส้มอิฐนะคะ แล้วก็เป็นสีคอรัลนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแบบส้มพีชพีชแล้วก็เป็นชมพูนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบน้ำตาลที่ให้แบบลุคที่ดูแบบสุขุมเลยน้ำตาลแบบสุภาพผู้ดีเลยอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นทั้ง 6 เฉดสีที่ดิบสวอชได้นะคะ ดูจากในตลับอ่ะทุกคนสีมันจะดูเหมือนไม่ได้ค่อยชัดขนาดนั้นสีมันจะดูมืดๆเข้มๆดูเหมือนกับว่ามันไม่น่าทานึกออกไหมแต่ว่าพอสวอชออกมาแล้วอะสีสวยชอบเลย คิดว่าได้ใช้งานจริงแน่นอนถ้าพกแบบนี้ก็คือสะดวกกับแบบการเดินทางเลยนะคะ เวลาดิบไปไหนมาไหนเนาะก็ยังไงเดี๋ยวมาเลือกสีทากันดูนะคะว่าดิบจะทาสีไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ขออนุญาตลบลิปออกก่อนนะคะ สีที่ดิบทาไว้ตอนนี้นะคะ เป็นสี Milk Tea นะคะจากแบรนด์จิตภักดีนะคะ สามารถไปดูรีวิวย้อนหลังกันได้นะจ๊ะ ถ้าใครชอบนะ จะลองทาเป็นสีไหนดีอะสีที่ 3 ประมาณนี้นะคะดิบคิดว่ามันน่าจะพอกลบสีปากแล้วก็เป็นสีที่ลงเป็นพื้นปากได้นะคะ ที่แบบกลบสีปากมิดเนาะเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันจะโอเคกับสีปากดิบหรือเปล่านะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะทุกคนมันจะออก coral coral หน่อยนะคะ จะใช้แปรงของเขาเลยนะคะ ในการลงนะจะลองทาเต็มปากเลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวจะใช้เป็นสีที่เข้มขึ้นนะคะ ลงทับอีกทีเพิ่ม layer ในการทานะคะจะทำให้สีดูมีมิติขึ้นเนาะแต่ว่าถือว่าสีนี้เป็นสีทางเลือกแล้วกันนะคะ ทาให้ดูนะคะว่าถ้าแบบเพื่อนๆชอบสีโทนนี้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาไปกลบสีปากเหมือนกันดิบก็รู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ แปรงเขามันจะดูแบบเล็กๆไปหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเหมือนเราถนัดที่จะทาแบบลิปเป็นแท่งมากกว่าเนาะแล้วพวกลิปเป็นแท่งลิปจิ้มจุ่มอ่ะมันจะมี applicator ที่ค่อนข้างทาสะดวกอะค่ะ แต่อันเนี้ยมันดูเล็กกว่าปากไปหน่อยนึง ถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็คือจะดีกว่านี้เลยนะคะ แต่ว่าแปรงไซส์ขนาดนี้เอาไว้ทาแบบไปทา top ข้างบนอะอันเนี้ยดีว่าสวย แต่ถ้าแบบเนี้ยคือไม่ได้เท่าไหร่นะคะนี่นะคะจะเป็นสีที่ 3 ที่ดิบทาไว้ สีสวยมาก ต่อมาอีกสีหนึ่งที่ดิฟจะทานะคะ เป็นสีบนสุดเลย สีที่เป็นแดงตุ่นๆเข้มจัดตรงนี้เลยนะคะ ทา top ไปด้านในเลยดิคิดว่ามันเหมาะกันดี แต่ว่าจริงๆแล้วมันเลือกตาม makeup look วันนั้นของเราได้เลยนะ ก็เป็นจุดประสงค์ของทางแบรนด์อยู่แล้วอะที่เขาเขียนคำเคลมไว้ว่าเปลี่ยนได้หลายลุคอะไรเงี้ย ก็คือเปลี่ยนลุคตามสีลิปสติกเลยนะคะดิรู้สึกว่าสะดวกพกแหละ ราคาก็อยู่ที่ 400 บาทนะทุกคน palette นี้นะคะ หน้าก็คือ bright เป็นแดงที่สว่างทำให้หน้าสว่างขึ้นเลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ได้ทาไปให้ดูทั้ง2สีแล้วนะ ดิบคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าจากสีที่สวอชกับสีที่ทาลงไปบนปากอะสีก็คือตรงนะ ไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ แล้วก็กลบสีปากได้ดีมากเลย อย่างเช่นตัวสี coral ตัวที่ 3 ตัวเนี้ยคือดิบรู้สึกว่ามันกลบขอบปากดำๆของดิบได้ดีมาก แล้วก็น่าใช้มากๆ สะดวกพกพามากๆ ราคา 400สำหรับ 6 สีดิบรู้สึกว่ากลางๆนะ อยู่ในราคากลางๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะ ดิบพร้อมจะสนับสนุนแล้วก็support แบรนด์ไทยด้วยกันมากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา palette ทาปากอยู่นะ หรือว่ากำลังมองหาลิปแล้วไม่รู้ว่าจะซื้อสีอะไรดี จะซื้อโทนไหนดี ถ้าเลือกซื้อทั้ง 6 สีใน palette เดียวเลย ดิบก็รู้สึกว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ใครยังไม่เคยกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ดิบขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ